สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะที่ INSIDE YOUTUBE นะคะ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของคุณรู้หรือเปล่าว่าลูกเล่นใหม่ๆนะคะของ New Studio หรือว่า Studio Beta ที่ออกมาใหม่นะคะ ประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วที่ YouTube ได้ลบ Classic ไปนะคะเวอร์ชัน Classic ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วเดี๋ยวจะเอา รูปภาพขึ้นมาให้ดูด้วยนะคะว่าคุณรู้หรือเปล่าว่า วิดีโอเวลาคุณลงไปนะคะว่า audience ของคุณหรือว่า คุณผู้ชมของคุณแต่ละคนนะคะ ว่าเขาอยู่ในช่องหรือว่าเขาออนไลน์ หรือว่าเขาทำ activity มีกิจกรรมบนแพลตฟอร์ม YouTube นะคะ ถึงตอนไหนกันบ้าง แล้วก็มีจำนวนแค่ไหนมีเยอะแค่ไหนนะคะ แต่ละช่องก็สามารถที่จะค้นหาได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีเข้าไปค้นหานะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องเข้าไปที่ Studio Beta ใช่ไหมคะ ตรง Analytics นะคะ ไปที่ข้อมูลวิเคราะห์นะคะ แล้วมันก็จะมีพวก Overview พวก Reach อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พวก มีมีการเชื่อมต่อ มีการ engage อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี Audience ก็คือท่านผู้ชมของเรานะคะทีนี้เรามาดูกันให้คลิกตรง Audience นะคะ เสร็จแล้วเรามาดูว่าของ Star มันเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนาะ Star จะอ่านให้ฟังนะคะ When your viewer are on YouTube ก็ประมาณว่า คนที่ดูคลิปเราอยู่นะคะ เขา on YouTube เหมือนเขาออนไลน์อยู่นะตอนนั้นนะคะ ของ Star จะแบบว่า on ประมาณ สองถึงสาม ทุ่มที่เมืองไทยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำคลิปแบบคลิปอาหารอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นแบบตอนก่อนอาหารเย็นหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีคนดูที่แตกต่างกันไปของแต่ละช่องเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาของเรามาให้ดูว่าของเราอะช่องมันจะมีคนดูอยู่เยอะตอนประมาณช่วงไหนบ้างนะคะ มีตั้งแต่ เจ็ด วันต่อสัปดาห์เลย แล้วก็มี mark time ของเวลานั้นๆอยู่นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นแถบสีม่วงขึ้นมานะคะ ถ้าแบบอ่อนๆหน่อย สีม่วงอ่อนก็จะแบบเหมือน มันก็จะคนจะไม่ค่อยดูตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งคือทุกคนหลับหมดนะคะ แต่พอมาประมาณ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ประมาณช่วงระหว่างหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะ on เยอะช่วงนี้นะคะ อันนี้ YouTube ก็จะ ทำการ calculate มาให้นะคะ ว่าเออเราควรจะลงคลิปช่วงไหน คนดูช่วงไหน หรือว่าเวลาเราขึ้น live stream นะคะ ก็สามารถที่จะดูได้ว่าเราควรจะไลฟ์ช่วงไหน เพราะว่าคนที่เป็นแฟนคลับเราหรือคนที่เขาคลิกมาดูคลิปเรานะคะ เขา on ออนไลน์อยู่ช่วงไหนนะคะ อันนี้ก็จะแบบเป็นไอเดียที่ดีมากๆ อันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ ซึ่ง มีมาได้สักพักแล้วนะคะ ก็คือมันก็ดีคนที่เขามาดูเราเวลาเขาเห็นคลิปเราเด้งขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า มีคนอยากเข้ามาดูหรือว่าทำให้เรารู้ว่าเราต้องลงคลิปช่วงเวลาประมาณนี้ หรือว่าประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่คนดูเยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เขา mark ไว้ก็คือ very many of your viewers are on YouTube ก็คือคนดูค่อนข้างเยอะช่วงประมาณสามทุ่มของวันจันทร์นะคะ ส่วนวันเสาร์ก็แทบจะไม่ค่อยมีใครที่จะ on ช่วงเวลานั้นนะคะ วันเสาร์ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นวันครอบครัว ทุกคนก็แบบอยู่กับครอบครัวแล้วไม่ค่อยมีใครแบบเข้า YouTube สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนแบบจันทร์อังคารพุธถึงวันศุกร์นะคะ ก็ช่วงเวลา สองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะ audience ก็ค่อนข้างจะเยอะแล้ววันอาทิตย์ก็ประมาณนั้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็น ไฟล์รูปมาให้ดูนะคะว่าเขาอยู่หน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วคุณก็เอาไปเปรียบเทียบกับช่องของคุณนะคะ คุณก็จะได้รู้ว่า ช่วงที่ควรจะลงคลิปคือช่วงเวลาไหนดีนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สำคัญถ้าเกิดสมมติว่ามีแฟนพันธุ์แท้แล้วเขาติดตามคลิปของคุณจริงๆ แล้วก็เป็นแบบติดหนึบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงเวลาไหนเขาก็จะกดย้อนกลับมาดูอยู่ดีนะคะ อันนี้มีคนถามว่าควรจะลงคลิปเวลาไหนดีนะคะ ก็คือ ลงเวลาที่เราบอกท่านผู้ชมในช่องของเราว่าเราจะลงเวลาไหนนะคะ เขาก็จะ ได้รอคอยคือเวลาเราจะลงแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เป็น guideline นิดๆของทาง YouTube นะคะ ที่เขาให้มา เราก็เลยอยากจะเอามาแชร์กับหลายๆคนนะคะ ว่าเออถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณต้องลงเวลาไหนดี เดี๋ยวเรามี guideline อันนี้ให้นะคะ เผื่อคุณจะได้แบบไปเป็นไอเดียนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นช่วงแบบถ้าคนอยู่อเมริกาแล้วมีแฟนคลับอยู่ที่ไทยหรือว่าคนที่ทำช่องอยู่เมืองไทยแล้วมีแฟนคลับอยู่อเมริกา ถ้าคุณลงเวลาที่เมืองไทยที่อเมริกาอาจจะดึกอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เขาก็จะมี guideline ส่วนมากของ Star คือทำคลิปอยู่อังกฤษแล้วก็มี audience อยู่ที่เมืองไทยเยอะ แล้ว audience เมืองไทยก็จะส่วนมากก็จะ available หรือว่าเขาชอบดูตอนประมาณทุ่มถึงสี่ทุ่มอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นเป็นคลิปที่ สามารถที่จะย้อนดูได้ แต่ว่าถ้าไลฟ์เวลาเราจะไลฟ์สดอะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ เลือก เวลา ไลฟ์ได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ว่ามีคนดูตอนไหน บางคนบอกเออไลฟ์แล้วไม่มีคนเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณไปไลฟ์ตอนช่วงที่คนอื่นเขาทำงานเขาก็ไม่สามารถที่จะมาดูคุณได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกเวลาไลฟ์นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องไลฟ์นิดนึงด้วยว่าถ้าเกิดสมมติว่าเออคนนู้นก็ไลฟ์คนนี้ก็ไลฟ์นะคะ ไม่ต้องไปสนใจว่าเวลาที่คุณไลฟ์จะไลฟ์ชนกับคนอื่นนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมี audience ที่ต่างกันนั่นเองนะคะ คนที่เขามาสนใจเราก็คือคนที่เขามาสนใจในเนื้อหาที่เราทำนะคะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราไลฟ์ชนกับคนอื่น ไม่ได้เกี่ยวกันว่าเราจะไปแย่งแฟนคลับเขานะคะ เพราะว่าการทำ YouTube มันก็เหมือนแฟนคลับใครแฟนคลับมันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนที่คนไหนทำช่องกับข้าวแล้วอยากจะมาไลฟ์ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่อยากสไตล์จะทำพวกแบบ dating พวก relationship อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คนที่เขาอยากจะมาแบบหาคู่อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้อยากจะไปดูช่องทำกับข้าวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะออกมาไลฟ์ไม่จำเป็นว่าคุณจะไลฟ์ชนกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ ถ้าคอนเทนต์คุณดี เนื้อหาคุณดีนะคะ คนก็มาดูอยู่ดีนะคะ ไม่จำเป็นว่าเออจะไลฟ์ตอนนี้ขึ้น ยี่สิบ คน คนไม่ค่อยเยอะนะคะ อันเนี้ยก็คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังมาพูดถึงเทคนิคการไลฟ์กันนะคะว่า ควรจะไลฟ์แบบไหนให้ดูแบบน่าดึงดูดนะคะ แล้วก็ไลฟ์แบบไหนให้คนอยู่แบบติดกับเราหนึบนะคะ เออ โอเคจ้า แล้วก็มีหัวข้อไหนที่แบบเราไลฟ์แล้วคนชอบดูอยู่กับเรานานๆนะคะ โอเค ไปแล้วสำหรับวันนี้จบแล้ว แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ